ตระกูลฮุนกับตระกูลชินนั้นผูกดองกันมาเป็น สิบ สิบ ปีแล้ว ไม่ใช่เพิ่งผูกดองกันฮุนเซนนะกับทักษิณชินวัตรไปเล่นกอล์ฟด้วยกันท่านผู้ชม สิบเจ็ด ปีที่แล้วฮุนเซนขนญาติพี่น้องมาให้การต้อนรับทักษิณตอนนั้นเป็นนักโทษหนีคดี นั่งเครื่องบินเจ็ตเข้ากัมพูชาอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา หนีคดีจากเมืองไทยแล้วไปเข้ากัมพูชาฮุนเซนนายกรัฐมนตรีกัมพูชา แม่งถึงกับเอาโคตรพ่อโคตรแม่ญาติพี่น้องมาต้อนรับ มันบอกอะไรเราได้บ้างอะความสัมพันธ์กันใช่ไหมแต่งตั้งทักษิณชินวัตรให้เป็นที่ปรึกษาส่วนตัวและที่ปรึกษาด้านเศรษฐกิจของรัฐบาลกัมพูชา โดยสารภาพในขณะนั้นนายทักษิณเป็นคนหนีคดีในประเทศไทย รัฐบาลไทยขอให้ส่งตัวทักษิณกลับแต่กัมพูชาปฏิเสธ ทั้งหมดที่เล่ามาให้ฟังนี้ท่านผู้ชมเริ่มเห็นหรือยังว่าความสัมพันธ์ มันไม่ใช่ความสัมพันธ์ธรรมดา มันเกือบ ยี่สิบ ปี ร่วม ยี่สิบ ปีแล้ว สมัยที่ เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม สองห้าสี่สี่ เกิดขึ้นมาเนี่ยถ้าเป็นรัฐบาลชุดทักษิณชินวัตรหรือนอมินีทักษิณการกระทำในเรื่อง